It's terrifying, it's terrifying.
โอเคครับผมก็กลับสวัสดีกันด้วยแล้วกันนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แนท มอซอ นะครับผม ก็วันนี้จะพามา ดูรถเว้ยทุกคนจะมารีวิวคอท่อนะทุกคน ก็หลังจากที่คลิปนั้นนะที่บอกว่ารถไม่อยู่นะครับผมไปรีวิว ไปทำคอท่อนะแม่งรีวิวเฉยเลยนะก็ วันเนี้ยคอท่อเสร็จแล้วเลยมาทำคลิปรีวิวนะครับผมว่า หมดกับท่อไปกี่บาทแล้วนะครับผมก็ก่อนไปรับชมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วก็ไปดูคลิปเก่าๆของผมด้วยนะตั้งแต่คลิปประกอบคลิป ไอเดียอันนี้อะไรนะครับผมรีวิวอะไรนะก็ ไปตามดูได้นะครับผมคลิปเก่าๆนะก็ฝากไปดูด้วยแล้วกันนะครับผมก็จะได้เป็นกำลังใจนะ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูรถ กันเลยแล้วกัน นี่เลยนะครับผมก็ แบบว่าไม่ได้รีวิวให้ดูตั้งแต่ตอนเสร็จครั้งแรกนะครับผมเพิ่งมารีวิวให้ดูนะก็ไปทำมาใหม่นะครับผมไปทำคอมาใหม่นะ ก็เป็นคอ38นะครับผมตอนแรกมัน35นะก็คือว่าเหมือนมันจะอั้นเกินไปนะครับผม38แล้วก็กี่ไม่แน่ใจนะเคยรีวิวไปแล้ว ก็เป็นคอท่อไทเทเนียมแท้นะครับผม ไทเทเนียมแท้เลยนะแล้วก็เป่าไดสีนะครับผม ส่วน คอเลสก็เป็นของเดิมนะ ก็ อะไรนะครับผมไม่มี อะไร คืบหน้าเลยนะครับผม มีแค่นี้แหละมีแค่คอท่อนะครับผมที่เปลี่ยนไปนะ ก็ เสียง อะไรวัวนะครับผมได้ยินแต่เสียงเลยว่ะทุกคนไม่เป็นไรหรอกนะครับผมก็ เริ่มมืดแล้วว่ะนะครับ มารีวิวมันก็มืดแล้ว ก็ถือโอกาสรีวิวรถอีกรอบไปในตัวเลยแล้วกัน นะครับผมก็นี่ ประกบชุดสีครบแล้วนะ ให้รถไปก่อนนะ ก็ประกบชุดสีครบแล้วนะครับผมก็ทรงน่าจะสวยขึ้นนะทุกคน ผมก็ว่างั้นแหละนะครับผมมงๆนะข้างในก็แบบ ไงอ่ะนี่เลย อุ้ย มันเป็นอย่างนี้เหรอวะอย่างนี้นะ ก็ นี่เลย ไม่มีอะไรจะพูดว่ะทุกคนก็รีวิวไปแล้วอ่ะหลายรอบหลายคลิปแล้ว ก็เป็นคอท่อไทเทเนียมแท้นะ ก็คือว่าพี่เกมแกมารับไปเลยนะครับผมมารับหน้าบ้านเลยนะครับผม ก็ มาถึงหน้าบ้านนะทุกคน เดี๋ยวผมให้ ย้ายไล่วัวไปก่อนแล้วกันนะครับผม แกน่ามันน่าจะเสียงดังนะเดี๋ยวไปช่วยไล่วัวไปหนึ่งทุกคน โอเคครับผมเมื่อกี้ไปช่วยย้ายไร่วัวมานะก็ อันเนี้ย ผมจะบอกเลยแล้วกันว่าคอท่อเนี่ย งบนะรวมนะครับผมรวมตั้งแต่ที่ทำมาเนี่ยรวมนะไม่ใช่ว่าแยกกันนะแต่ถ้าซื้อถ้าสั่งทีเดียวซื้อทั้งใบอาจจะถูกนะครับผมแต่เนี้ยก็คือหมดไปประมาณ หมื่นนิดๆนะครับผมก็คือรวมค่ารถรวมอะไรด้วยนะครับผม ก็คือเฉพาะทำเฉพาะท่อของผมนะท่อคันนี้นะครับผมอันนี้ อย่าไปเทียบแล้วก็อย่าไปนับรวมแบบราคาซื้อใหม่แบบสั่งแบบนี้นะเพราะว่าอันนี้มันแก้สองรอบไงมันก็เลยต้องเสียตังค์เยอะนะครับผม ก็บรรยากาศจะมืดแล้วนะทุกคน ผมถ่ายให้ดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็คือสีอ่ะมันแบบว่า มันไม่เข้มเหมือนตอนมานะครับผมเพราะว่าขับแล้วไงนะครับผมมันก็จะไอ้นี่ขึ้นนิดหน่อยนะก็พรุ่งนี้เมื่อกี้ก็เพิ่งเช็ดนะครับผม ก็ราคาก็ไม่แรงนะเอาจริงๆราคาไม่ได้แรงอะไรมากเลยนะครับผมราคาถูกนะ ก็ ใครขับรถวะ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงท้ายคลิปนะครับผม เดี๋ยวค่อยไปฟังนะ มืดมันมี คอมเมนต์นะครับผมมีคอมเมนต์นะอันนี้ผมไม่ได้ว่าอะไรนะคอมเมนต์ว่าทำไมผมสตาร์ทรถแล้วผมไม่ค่อย เอาเกียร์ถอยหลังไอคลิปที่แรกๆนะใช่ไหมคลิปแรกๆอ่ะเพราะว่า เวลารถผมสตาร์ทไว้มันต้องบิดไว้ทุกคนมันต้องบิดไว้นะ ซึ่งเวลาเราบิดไว้อ่ะ แล้วเวลาสตาร์ทรถอ่ะ สตาร์ทลงไปตึ้มจังหวะที่แบบเราไม่ยกคันเร่งไม่ทันอ่ะคือมันจะจุดระเบิดไว้ทุกคนมันแบบว่ามันจะจุดระเบิดอ่ะ ง่ายๆคือมันถีบขานั่นเอง มันถีบขาขึ้นมานะผมเงี้ย แล้วผมก็เลือกที่จะแบบว่ายันนะยัน ให้มันมีกำลังอัด เพื่อจะสตาร์ทรถอันนี้ก็บิดไว้นิดนึง บิดไว้นิดนึง แล้วก็สตาร์ทปึ้นไปทีเนี้ยมันก็จะแบบเหมือนมีแรงอัดเข้าไปทำให้มันติดได้นะครับผมในความคิดผมนะ ก็คือผมเคยสตาร์ทแบบถอยหลังแล้วมันไม่ติดไงตอนนั้นอ่ะน้ำมันมันหนานะครับผม แต่ว่าตอนเนี้ยคือ จูนมาใหม่แล้วนะครับผมสามารถที่จะถอยเกียร์ แล้วสตาร์ทได้เลยนะครับผมโดยที่ไม่ต้องเร่งนะ ก็คือได้จูนมาใหม่แล้วที่เราไปขึ้น dyno นะครับผมแต่ว่าหลังจากขึ้น dyno มันก็มีอาการนะครับผมนี่ผมต้องไปขึ้น dyno ใหม่นะยังไม่ได้ไปขึ้นเลยทุกคน ก็ไปขึ้นทั้งริมแตกเว้ย แบบว่ารถมันมีอาการก่อนไปขึ้นแล้วนะมันแบบ สตาร์ท แบบว่าบิดไม่ขึ้นนะครับผมบิดไม่ขึ้นก่อนที่ผมจะไปจูนนะแล้ววันไปจูนผมสตาร์ทรถไม่ติดเว้ยทุกคนสตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติดนะ สตาร์ทก็ถีบขาอย่างเดียวเลยนะครับผมไม่ติดนะ ก็แบบว่าก่อนไปจูนนะพอไปจูนพอไปถึงที่จูนอ่ะพี่แกแบบว่า เขียนไฟล์เขียนไว้แล้วโยนเข้าไปมันก็ยังไม่ติดไว้ทุกคนแล้วทีนี้แบบว่าเหมือนจังหวะเหมือนจานบันไฟมันถอยกลับมาคืนนะทุกคน แล้วมันสตาร์ทติดเว้ยแต่ว่ามันขี่ไปแล้วแบบ มันยิงอ่ะมันบิดไม่ได้อ่ะขี่ได้80นะครับผม แล้วทีเนี้ยก็เลยจูนไป แต่ว่าขึ้น dyno อ่ะเหมือนว่าจานไฟอ่ะผมมันกลับมาล็อกตรงล็อกคืนนะ แล้วทีนี้มันก็เลยบิดได้ปกตินะครับผมพอทีนี้ผมจูนเสร็จผมดับรถแล้วผมสตาร์ทใหม่อ่ะมันเป็นเลยนะครับผม ทุกครั้งที่เรา ถ้าสมมุติว่ามันลงล็อกแล้วทุกครั้งที่เราปิดกุญแจเราเปิดใหม่รถมันจะมีอาการวูบทันทีบิดไม่ขึ้นทันทีนะครับผม ถ้าเวลามันลงล็อกคือมันจะมาแล้วผมไปแกะดูโอ้โหแบบว่าจานไฟอะไรผมพังหมดอะนะครับผมต้องเปลี่ยนใหม่อะวันนั้นอะนะครับผม แต่เขายังไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะทุกคนนะก็กระดาษทรายขัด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 หน่อยๆนะ ปิ้วล้อนะครับ อันนี้ก็ ยังไม่ได้เปลี่ยน ส่วนตอนนี้อาการรถก็คือคลัตช์ลื่นไว้ทุกคนแม่งคลัตช์ลื่นจริงๆ ไม่ขี่รถได้100เดียวอ่ะ ลื่นเลยป๊าบ นะครับเสียงแบบ นี่เลยนะ ก็เดี๋ยวผมทำให้ดูเฮ้ยนั่งรถให้หน่อย จะดึงล้อให้ดูเลยนะผมไม่ยากหรอกเกียร์3กุญแจรถอยู่นี่ เกียร์3ใส่ เดี๋ยวดึงรถให้ดูเลย ไม่ต้องเร่งเลยนะ
รอดิ มีไฟปะ
ไม่มี แต่ว่าดึงล้อมันค่อนข้างที่จะติดยากนะ อุ้ยแน่นว่ะทุกคน สงสัยจะไม่ติดว่ะ เฮ้ยไม่ติดเว้ย สตาร์ทเอาดีกว่าตอนแก้หน่อย คลิปนี้น่าจะไม่ถึง10 นาทีนะทุกคนเลย เดี๋ยวสตาร์ทได้ดูเลยถอนเกียร์แล้วใช่ไหมดึงเกียร์ถอยหลังแล้ว ไม่ต้องบิดก็เปิดโหมดหนึ่งแล้วกัน เสียงนี่สั่นเลยทุกคน สั่นนะดู เสียงเครื่องก็เงียบนะ ดับหมดนะทุกคน เครื่องมันยังไม่ร้อนนะมันรอเครื่องร้อนก่อน แต่ควันไม่หายไว้ทุกคน แม่งควันไหลเยอะเลยว่ะ เอา แม่งควันโคตรเยอะเลยนะ ก็ สาเหตุที่ควันก็คือ ลูกหลวมเว้ยทุกคนคือไปคว้านมาแบบหลวมเกินนะ ตอนแรกอ่ะผมเห็นแกะไปแล้วผมเห็นอะไรแบบเหมือนซีลอ่ะเศษซีลอ่ะไม่แน่ก็อาจจะเป็นกาวที่มันหลุดมาจากตรงไหนสักที่อ่ะ เอามือไปปาดดูนะมันเป็นแบบเหมือนยางอ่ะ ก็เลยนึกว่าซีลนะครับผมแกะดูแล้วก็ว่าได้ซีลน่าจะแตกพอแกะชุดหัวไปแล้ว ซีลไม่แตกเว้ยทุกคน แล้วทีนี้โอ้โห มองลูกสูบ น้ำมันเครื่องอยู่เต็มแบบ ลูกหลวมแหละก็คืออันนี้ผมไม่ได้เป็นคนคว้านนะอย่ามาว่าผมแบบอย่างนั้นอย่างนี้นะผมไม่ได้เป็นคนคว้านนะครับผมก็ เขาคว้านมาหลวมไปหน่อยนะครับผมก็เลย มันก็เลยหลวมนะครับ <laughs> มันก็เลยควันนะ อาจจะเป็นที่ขัดแบบว่า เขาอาจจะแกอาจจะคิดว่าลูกใหญ่ขนาดเนี้ยแบบว่ามันต้องเอาหลวมนะก็เลยอันนี้นะครับผมดูเหมือนแกน่าจะเพิ่งทำนะครับผมเพราะว่าตอน ผมเอาไปทำแกแบบว่ายังถามอยู่ว่ามันทำได้หรือเปล่ามันทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวทำใหม่นะครับผมทำใหม่ลูกเท่าเดิมนี่แหละ ขอทำใหม่แล้วกันเดี๋ยว step หน้า อาจจะเปลี่ยนชุดคลัตช์นะครับผมเปลี่ยนชุดคลัตช์แล้วก็ ไอ้ทำวงทำวาล์วทำลูกนี่ผมยังไม่รู้นะครับผมแต่ที่รู้ว่าเปลี่ยนชุดคลัตช์ก่อนนะครับผมชุดคลัตช์50 ม้านะ ก็ ประมาณนั้นแหละ แล้วมืดหรือเปล่าทุกคนมืดแล้วนะ เมื่อคืนก็เอาไปขี่สนามมาเว้ยแบบ ขี่อะไรแรงทวา นี่ใต้เบาะเหมือนเดิม API นะครับผมจะมีแค่นี้แหละ ก็คลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไม่มีอะไรอัปเดตให้ดูเลยนะครับผมมีแต่เดี๋ยวไปชมคลิปขับคลิปขี่แล้วกัน ผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะขับรถไปวิไลอีกสักรอบหนึ่งนะทุกคนทำคลิปนะ ครับผมใครอยากดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันเดี๋ยวดู reaction คนที่วิไลรอบนะ ครับผมโอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ